เธอเห็นไหม
ฉันไม่คิดว่าประจำเดือนฉันจะมาวันนี้
หัวสมองคนพวกนี้เขาคิดอะไรอยู่
ถ้าคุณกำลังหมายถึงฉันเนี่ย
ก็จ่ายเงินมาสิคะ
ดูดูแล้วเนี่ยกางเกงตัวนี้เหมาะกับฉันมากเลยนะคะงั้นเอาเป็นว่าฉันเอาตัวนี้ค่ะคิดเงินได้เลยนะคะ
ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ถุงให้นะครับแล้วเชิญคุณลูกค้าไปชำระเงินหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ลองกางเกงไม่พอยังทำกางเกงที่ร้านเนี่ยเปื้อนอีกเหรอ เธอเห็นไหมกางเกงที่ร้านเนี่ยเปื้อนประจำเดือนของเธอหมดละ
ไหนคะ เฮ้ย ตายละ เอ่อ ต้องขอโทษเลยนะคะฉันไม่คิดว่าประจำเดือนฉันจะมาวันนี้งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว
อะไรกันร่างกายตัวเองแท้ๆแต่กลับบอกว่าไม่รู้งั้นเหรอ ฉันละเบื่อจริงๆไอ้คนพวกเนี้ยชอบลองเสื้อผ้าเล่นๆแล้วก็ไม่ซื้อ ฉันไม่เข้าใจเลยหัวสมองคนพวกเนี้ยเขาคิดอะไรอยู่ ชอบลองชุดและสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น กางเกงเปื้อนขนาดเนี้ยฉันจะขายยังไงต่อ
เอ่อผู้จัดการครับใจเย็นก่อนนะครับคือว่าลูกค้าเขาจะซื้อกางเกงตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะฉันตั้งใจมาซื้อกางเกงตัวนี้อยู่แล้ว
ซื้องั้นเหรอ นี่ฉันถามหน่อยกางเกงตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่แกรู้ไหม
เออ
ราคา ห้าพัน บาทแกฟังและจำใส่หัวแกไว้ นี่แกไม่พกสมองมาทำงานหรือไงมีตาแต่หามีแววไม่ คนแบบเนี้ยนะจะมีปัญญาซื้อของ นี่ถามจริงเถอะแกดูไม่ออกหรือไงว่ามันเนี่ยไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
ขอโทษนะคะถ้าคุณกำลังหมายถึงฉันเนี่ยรับรองได้เลยนะคะฉันซื้อกางเกงตัวนี้แน่นอนค่ะ เอ่อต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่าฉันลืมพกบัตรเครดิตแล้วก็กระเป๋าเงินมาด้วยค่ะ
ว่าละ มุกเดิมๆนี่อย่าบอกนะ ว่าลืมมือถือด้วย
ใช่ค่ะฉันลืมเอามือถือมาด้วย
ครบเซ็ต ลืมทุกอย่าง ดีนะไม่ลืมหายใจด้วยอะ <laughs>
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าฉันจะโกงคุณอะ
ไม่โกงงั้นเหรอคะถ้าไม่โกง ก็จ่ายเงินมาสิคะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะคะฉันจะวางกระเป๋าของฉันไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามารับฉันแล้วฉันค่อยจ่ายเงินตอนนั้นละกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้เลยครับคุณลูกค้าถ้างั้น เอาผ้าผืนนี้ไปคลุมก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ใครอนุญาตไม่ทราบ ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ แกน่ะเป็นแค่พนักงาน แกไม่มีสิทธิ์ทำอะไรตามอำเภอใจ ไม่เห็นหัวฉันบ้างเลยไงฮะ
แต่ว่าลูกค้าเขามีความจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำนะครับ อีกอย่างเขาก็เอากระเป๋าของตัวเองเนี่ยเป็นหลักประกันไว้แล้ว ดูสิครับกระเป๋าใบเนี้ยราคาก็ตั้งหลายหมื่นเลยนะครับ
นี่แกยังมาอวดเก่งแถวนี้เลย แกดูออกเหรอว่ากระเป๋าใบเนี้ยเป็นของจริง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้ของก๊อปทั้งนั้น ก๊อปเกรดเอน่ะแกรู้จักไหม
เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แกดูนั่นสิก๊อปเสมือนเลย ถ้ามันหายไปพร้อมกับกางเกงของทางร้านแกรับผิดชอบไหวไหม
ถ้างั้นให้ผมเนี่ยเดินไปส่งคุณลูกค้าที่หน้าห้องน้ำดีไหมครับ
เขาจ้างแกมาทำงานนะไม่ได้จ้างแกมาเพื่อส่งลูกค้าเข้าห้องน้ำ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคะ คุณถึงจะมั่นใจว่าฉันไม่หนีไปไหน
ไม่ต้องทำอะไรหรอกค่ะแค่คุณเอาเงินมาจ่ายทุกอย่างก็จบ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ยืนรอตรงนี้และห้ามไปไหนทั้งนั้น
คุณลูกค้าครับขอโทษนะครับ
นี่แกทำอะไรอ่ะหัดใช้สมองคิดซะบ้างสิ โอ๊ย
นี่ไงครับผมก็ใช้สมองคิดอยู่นี่ไง คุณลูกค้าครับกางเกงของคุณลูกค้าเนี่ยผมสแกนจ่ายไว้ให้แล้วนะครับ เงินก็จ่ายแล้วให้ลูกค้าเขาไปได้หรือยังครับ
ก็ไปสิฉันไม่ได้จับขาไว้ซะหน่อย ขอให้แกเนี่ยโชคดีและได้เงินคืนแล้วกันนะ โง่ เงินเดือนไม่กี่พันยังมาอวดรวย
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าฉันเนี่ยขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวฉันกลับมานะคะ
ได้สิครับเชิญครับ ทำไมนานจังนะ หรือว่าลูกค้าคนนั้นจะหลอกเราจริงๆอะ
ไม่ต้องยืนรอชะเง้อคอยาวเป็นยีราฟให้เสียเวลาหรอกนะ ดูสินี่มันกี่สิบนาทีแล้วยังไม่เห็นเข้ามาเลย ฉันเตือนแกแล้วแกก็ไม่ฟัง เป็นไงล่ะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเลยสิท่า โง่จริงเลย นั่นแกดู ลูกค้าคนนั้นต่างหากที่แกควรดูแลและ take care เขา เดี๋ยวแกจะไปไหน เดี๋ยวฉันน่ะดูแลเอง สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะ สูทพวกนี้คุณลูกค้าจะซื้อทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ฉันไม่ได้มาซื้อหรอก แพงขนาดนี้ใครจะซื้อไหว ฉันมาถ่ายรูปไว้อวดเพื่อนเท่านั้นแหละ
เอ้าคุณลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนสิคะ โอ๊ยฉันโดนหลอกงั้นเหรอถ้าวันหลังมาถ่ายรูปนะไม่ต้องมา เสียเวลาจริงเลย แต่งตัวซะดี
เสื้อผ้าพวกนี้ถ้าผู้ชายคนเมื่อกี้ไม่เอา ฉันเอาเองค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ฉันไม่ได้ให้เธอ ฉันให้ผู้ชายคนนั้นและให้เขาเข้ามาดูแลฉันด้วย มานี่สิคะ
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าไม่ต้องซื้อเพื่อใช้ค่าคอมผมก็ได้นะครับเพราะสินค้าที่ร้านเนี่ยมันราคาแพง มันจะทำให้คุณลูกค้าสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับ
เสื้อผ้าในร้านนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของฉันเองแหละ เมื่อกี้นายบอกว่าแบรนด์ของฉันราคาแพงงั้นเหรอ
เออเปล่านะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมแค่จะบอกว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยสมกับราคานะครับ แต่ลูกค้าบางคนเขาไม่มีกำลังซื้อแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของมัน ก็จะหาว่าราคาแพงแล้วก็ซื้อตามกระแสนะครับ
ฉันทำเสื้อผ้าออกมาหลายรูปแบบ ก็อย่างที่นายบอกฉันเมื่อกี้ไง ทุกคนต่างมีรสนิยมการแต่งตัวที่แตกต่างกันไป ฉันอยากให้ทุกคนที่เข้ามาซื้อเสื้อผ้าในร้านของฉัน รักและก็ชอบมันจริงๆ ไม่ใช่เพราะราคาหรือเข้ามาซื้อตามกระแส
ครับ
ฉันว่าตอนนี้เนี่ย ฉันได้ผู้จัดการร้านคนใหม่ที่พร้อมจะดูแลร้านของฉันแล้วล่ะสิ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ฟังฉันอธิบายก่อนไหมคะ
ต่อไปฉันคงต้องเรียกนายว่าผู้จัดการพร้อมแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันเห็นมาหลายเรื่องละ ทำดีแค่ครั้งเดียวก็ได้เป็นผู้จัดการแล้วเหรอคะ
แล้วถ้าไม่ให้เขาเป็นผู้จัดการจะให้เขาเป็นพนักงานต่องั้นเหรอ คนดีต้องดีแต่แรกตอนที่เรายังไม่รู้จักกัน ไม่เหมือนใครบางคนพอรู้ความจริงก็รีบกลับคำยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ